สวัสดีนะครับตื่นแล้วครับ ตื่นมาอยู่กับอาการป่วยเหมือนเดิมนะ วันนี้รู้สึกจมูกแห้งคอแห้งกินน้ำไปแล้ว แล้วก็ตื่นขึ้นมาแบบงัวเงียงัวเงียแล้วก็แบบเพลินน่าจะไม่ได้ซื้ออะไรมาให้กินก็เลย สั่งพี่โจไป เดี๋ยวรอมาส่งสั่งพี่โจคั่วไปอีกร้านหนึ่งก็คือข้าวขาหมูนะ มันได้ส่วนลดพอดีก็ยอดเยี่ยมเลย วันนี้เหมือนเดิมไม่ได้จะทำอะไรมากมายก็คือนอนนอนพักผ่อนตื่นมาสั่งข้าวรอกินกินแล้วก็พักผ่อนโอ้ย แต่จริงๆมันรู้สึกว่าใช้เงินเยอะเหมือนกันนะ แต่ว่ามีความสุขไงเหมือนแบบคือในขณะที่ป่วยอ่ะแล้วกูได้พักอ่ะกูรู้สึกว่าเอ้ยดีจังเลยเหมือนมีวันหยุดหลายวันเลยอย่างเงี้ย ซึ่งดีดีดี ก็พักผ่อนไปก่อนช่วงนี้นะเดี๋ยวก็เสียงรู้สึกกลับมาดีขึ้นแล้วเดี๋ยวจมูกแห้งเดี๋ยวจะไปอาบน้ำจมูกเพลินเพลินซื้อไอ้ที่อาบน้ำจมูกมาให้ แต่ว่ามันไม่ค่อยได้ใช้อะเดี๋ยวจะไปใช้แล้วเพราะว่าจมูกมันแสบๆเพราะว่ามันแสบเนี่ยเกิดจากการกินยาลดน้ำมูกเว้ยพอกินยาลดน้ำมูกแล้วน้ำมูกมันกึบเข้าไปใช่ไหมจมูกมันก็จะแห้งมันก็ต้องฉีดน้ำเข้าไป มันเป็นเหมือนน้ำเกลือหรืออะไรสักอย่างหนึ่งไม่แน่ใจเพื่อนซื้อมานะประมาณนั้น เดี๋ยวรอข้าวมาส่งแล้วก็กินข้าวแล้วกัน นี่คอมันดีขึ้นแล้วนะก็คือพอที่จะพูดกับพวกมึงได้เยอะขึ้น แต่ว่าเสียงมันยังติดตรงน้ำมูกจมูกอยู่ คือถึงแม้มันแห้งไปแล้วมันก็ยังรู้สึกแบบ แปลกๆอะนะก็วันนี้ก็ประมาณนี้ เริ่มต้นวันกันไปอย่างนี้อรุณสวัสดิ์สวัสดีนะครับ ตื่นมาอีกทีกินข้าวกินยาไปแล้วนะ กินข้าวร้านพี่โจไปแล้วก็ เหลือขาหมูที่สั่งควบรวมกันไป ก็วางไว้ก่อนยังไม่ได้กินวันนี้รำคาญไอ้นี่มากอาการก็คือมันมีน้ำมูกเว้ยแล้วมันก็ฟุดฟิตตลอดใช่ไหมคือไปสั่งก็ไม่ออก แล้วพอฟืดๆอย่างเงี้ยมันก็ลงไปในคอมันก็คันคอคันคอมันก็ไอใช่ป่ะทั้งที่กินยาแก้ไอไปแล้วยาแก้ไอก็คือหยุดไอให้หยุดไอ แล้วก็แบบแต่ที่ฉีดคอมันหมดไงคือถ้าสมมุติว่ามีที่ฉีดคออยู่ก็คงดี ก็เลยถามเพื่อนไปว่ากินยาลดน้ำมูกได้ไหมเพื่อนบอกว่ากินได้ ก็เลยเดี๋ยวรอให้ข้าวย่อยก่อน นะนอนอีกสักพักนึงอ่ะแล้วก็เดี๋ยวลุกไปกินยาลดน้ำมูกนะก็จะได้นอนต่อพักผ่อนกันไปนะวันนี้อัปเดตอาการกันอีกที ระหว่างที่แบบนอนไม่หลับช่วงนี้กูก็ดูรับทราบเว้ยดูรับทราบบ่นไปเขาเล่นบอร์ดเกมอะไรเงี้ยก็สนุกดีเพลินๆดูอันที่เคยดูไปแล้วเนี่ยแหละเพราะว่าส่วนใหญ่มันก็จะจำไม่ได้บางอันก็แบบไม่ได้ตั้งใจดูอะไรเงี้ยดูแบบ ตอนกินข้าวไปด้วยพอมานอนดูอย่างเดียวก็สนุกดีนะประมาณนี้ ใครเป็นหวัดก็สู้ๆนะครับหรือใครทำงานอยู่ก็สู้ๆนะ เดี๋ยวขอไว้พักผ่อนต่อกัน ลุกขึ้นมานั่งตั้งตัวได้แล้ว แล้วก็กินข้าวขาหมูไปแล้วนะตอนเย็น เดี๋ยวกินยาแก้ไอเพิ่ม แล้วก็ มียาอะไรอีกวะ พาราปะวะ ก็ไม่มีไข้นะ แต่ว่ามันรุมๆปะกินไว้หน่อยดีกว่า ก็มีพารา มียาแก้ไอ แล้วก็แก้อักเสบก็คงไม่ต้องกินมั้ง เดี๋ยวฉีดคอ เดี๋ยวรอเพื่อนๆออกมาให้ ฉีดคอหมดแล้วด้วย แล้วก็แน็กลอง มีเสลดปะวะ ก็มี งั้นเดี๋ยวกินแน็กลองด้วย อ่ะ น่าจะประมาณนี้ ฤทธิ์ยาที่ต้องกิน โอ้ย เยอะเหลือเกิน นะ อ๋อ แล้วลดน้ำมูก ก็ต้องกินนะ ก็ต้องกิน โอ้ยเหี้ยกายกูเป็นกูยาลดน้ำมูก แก้ไอ พารา แม็กลอง แล้วฉีดคออีก โอ้ย ฉีดจมูกด้วย เดี๋ยวไปฉีดจมูกสักหน่อยดีกว่า ฉีดจมูกนี่พวกมึงเคยฉีดกันปะกูไม่เคยฉีดเลยนะ นี่ก็เป็นครั้งแรกเลยนะ เดี๋ยวไว้หยิบให้ดู มันเป็นเหมือนแบบว่า แบบฟู่ๆอ่ะ เหมือนแบบสเปรย์ฉีดจมูกเข้าไป เป็นน้ำทะเล หรือน้ำอะไรก็ไม่รู้ว่าที่แบบมีวิตามินบีด้วย เพื่อนบอก ขวดแพงอยู่แบบ200กว่า หรือ100กว่าบาทไม่รู้ไม่แน่ใจ นะ ใช้ฉีดจมูกเข้าไปตอนที่แบบเรากินยาลดน้ำมูกใช่ไหม แล้วจมูกจะแห้งอะไรเงี้ย ก็ลองปรึกษาดู ลองปรึกษาหมอดูถ้าสมมุติว่าใครเป็นแล้วแบบ อยากลองใช้ แต่กูไม่รู้ว่ามึงจะลองใช้กันทำไมอะนะ นั่นแหละ กูแค่อยากเล่าให้ฟังเฉยๆนะ กินข้าวเสร็จแล้วก็อิ่มเอม เดี๋ยว นั่งดู YouTube แล้วก็กินยาแล้วกัน โอเค <sighs> พักผ่อนต่อ กินข้าวกินยาไปเสร็จเรียบร้อยนะ มาอัปเดตอาการตอนนี้เพลินๆต้มน้ำขิงให้กินก็รู้สึกว่าโล่งคอขึ้นหน่อยๆนะ แต่ว่ายังแน่นๆจมูก มันกลับมาแน่นๆจมูกไว้ตอนเช้ามันโล่งกว่านี้ แต่ว่าไม่รู้ว่าเพราะแอร์หรือพัดลมหรืออะไรนะ ยังไม่รู้เหมือนกัน แต่ว่า เดี๋ยวแปรงฟันแล้วก็ตัดคลิปนอนแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็นวันพักไปเรื่อยๆ เปื่อยๆ ก็รอดูอัปเดตอาการกันไปนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมอีกทีหนึ่ง Happy Birthday สำหรับคนที่เกิดวันนี้ ไปพักแล้ว เจอกันพรุ่งนี้แบบป่วยๆเหมือนเดิม สวัสดีนะครับ